สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างลูกธนูธาตุต่างๆนะฮะ แล้วก็เอาวิธีการรวมลูกธนูนะฮะให้เป็นซองธนูนะครับผม จะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันฮะ ก่อนจะไปดูการฝากเพื่อนกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับผม ไปไปดูกันครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็เริ่มแรกให้เพื่อนๆไปทำ quest skill เสริมก่อนนะครับผมของเจ้าตัว Archer นะฮะ quest นี้สามารถทำได้ตั้งแต่เลเวลสามสิบขึ้นไปนะฮะ job level สามสิบนะครับผมเป็น skill เสริม Arrow Crafting นะฮะ ก็ของที่ใช้ทำ quest ไอ้เจ้าตัวนี้นะ ก็จะมีเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ฝั่งซ้ายนะฮะปึ๊บอ่ามี Racing ยี่สิบ อันนะครับ Red Point หนึ่ง อัน ไม้แท้ สิบสาม อัน แล้วก็ Pointed สี่สิบเอ็ด อัน แล้วก็ไอตัว Mushroom Spore นะฮะ เจ็ด อันนะครับ เพื่อนๆสามารถไปล่ามากันได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจล่าเนี่ย ก็มีคนขายอยู่นะแถบๆนี้นะฮะ มาเลือกซื้อกันได้นะ ก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม้แท้นะครับ แล้วก็ Red Potion ก็มาซื้อที่ตรงนี้ได้ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับผม หนึ่ง อันนะฮะ หลังจากเราซื้อเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้มากดคุยกับ เอ็น พี ซี เขาได้เลยนะฮะ กด Enter ไปรัวๆเลยนะครับผม แต่ผมทำมาแล้วนะนะครับผมก็จะได้มาเป็นตัวนี้นะฮะ อ่า ส่วนวิธีสร้างลูกธนูก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้สองฝั่งนะครับผมว่าเราใช้อะไรบ้างในการสร้างลูกธนูนะฮะ แปะไปฝั่งซ้ายปุ๊บ ฝั่งขวาปุ๊บนะฮะ ก็รายละเอียดตามนี้นะครับผม ไอเทมที่เราใช้ในการสร้างลูกธนูธาตุต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขยะเอ้ยหรือจะเป็น โอ บี บี นะครับผม โอริอีลูก็สร้างได้นะฮะ หรือจะเป็นพวกชุดเกราะต่างๆนะครับ ก็ใช้สร้างได้เช่นเดียวกัน แต่ผมวันนี้ผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูสองอย่างนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มีอยู่สองอย่างเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดไปก่อนปุ๊บ ตอนนี้ผมมีหินลมกับหินน้ำนะฮะ ในการที่เราจะสร้างลูกธนูนะครับผม ก็อันดับแรกเลยนะครับผม หยิบ skill ขึ้นมานะฮะ หลังจากที่เราทำ quest skill ไปแล้วเนาะ อ่ะ พอเราหยิบขึ้นมาแล้วก็กดมันเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็กดเลือกเอานะฮะว่าจะใช้อะไรนะครับ ตอนนี้ผมมีสองอย่างเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดหินน้ำไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ เราก็จะได้ลูกธนูน้ำมานะครับผม นี่นะฮะ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบอันนะครับ กดไปอีกปึ๊บ นี่มันหนึ่งก้อนเนี่ย ตัวนี้หนึ่งก้อนได้หนึ่งร้อยห้าสิบอันนะฮะ ก็กดไป นี่ กดไปได้เรื่อยๆนะครับผม ส่วนลูกธนูลมนะฮะ ก็ใช้หินลมเนาะ ขึ้นไป กดไป นี่นะครับ กด skill ไปนะครับ อ่า พออ่ะกดด้วยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะอันนี้คือการสาธิตวิธีการสร้างลูกธนูนะครับผมธาตุต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวแปะให้ทีนึงแล้วกันนะครับว่าไอเทมอะไรใช้สร้างลูกธนูอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ปุ๊บ อ่าโอเคก็ตาม list รายการนี้นะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปสร้างซองธนูแล้วกันนะครับไปกันเลยไป อ่าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาสร้างซองธนูกันนะฮะ ซองธนูสร้างยังไงแล้วมันดียังไงนะครับ ถ้าเราสร้างซองธนูเนี่ยนะฮะมันใช้ห้าร้อยลูกธนูนะฮะในการสร้างซองหนึ่งซองใช่ไหมฮะทำไมถึงเราต้องสร้างเป็นซองใช่ไหมครับผมเพราะถ้าเกิดเราแบกลูกธนูห้าร้อยอันเนี่ย น้ำหนักมันจะ อ่าน้ำหนักรวมมันจะห้าสิบใช่ไหมแต่ถ้าเราแบกเป็นซองเนี่ยน้ำหนักรวมมันจะแค่ยี่สิบห้านะฮะมันจะลดไปครึ่งหนึ่งมันช่วยแบ่งเบาอ่าน้ำหนักเราได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปทำเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาแบบ เอาลูกธนูไปด้วยนะฮะก็จะมีอันนี้ไปสัก พันห้า แล้วกันลูกธนูไฟพันห้านะฮะธนูลม อ่ะ แล้วก็ธนูนี้ไปอีกสักห้าร้อยแล้วกันธนูเงินด้วยนะฮะ ไปทำกันให้หมดเลยนะครับ ก็ธนูที่ผมจะทำก็มีตามนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆเดินตามมานะฮะเดินขึ้นมาเลยนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าเข้าไป พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะฮะก็ให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี เจ้าตัวนี้เลยนะครับ อ่ะเตรียมเงินมาด้วยนะครับผม <laughs> อย่าลืมเตรียมเงินมาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมถอนเงินมาก่อนละกันนะครับ ก็หนึ่งซองมันใช้ อ่าห้าร้อยเซนีนะฮะในการทำนะครับ อ่ะเราก็กดไปนะครับ เราจะทำลูกธนูอะไรมันก็มีให้เราเลือกนะฮะหมดเลยนะครับ อย่างเช่นผมจะทำลูกธนูน้ำนะฮะหนึ่งซองนะครับผม หนึ่งซองก็หาเลยนี่นะฮะ ลูกธนูเอ้ยไม่ใช่ธนูน้ำพูดผิดนะฮะธนูลมนะครับ หนึ่งซองไปนะครับใช้เงินห้าร้อยเซนีนะฮะ แล้วกดไปไอตัวบนเนี่ย คือทำแบบว่าทำรวมนะฮะทำแบบว่ารวมครบหมดเลยอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูนะตอนหลังนะครับ อันนี้คือเราเลือกเป็นหนึ่งซองนะฮะก็กดไป นี่มันก็จะมาแล้วนะครับผมเป็นหนึ่งซองนะฮะบรรจุไว้น้ำหนักยี่สิบห้านะครับ ส่วนถ้าเราจะทำแบบว่า ทำทีเดียวนะฮะคือแบบเราพกลูกธนูมาสัก พันห้าร้อย หรือเป็นหมื่นก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะอย่างเช่น ลูกธนูไฟ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมฮะเราก็ทำไป ห้าร้อยเซนีต่อหนึ่งอันนะครับทำสามซองก็เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย เซนีนะฮะก็กดอันแรกไปเลยนะครับ นี่นะฮะมันก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้เรานะครับกด enter ไป กด yes นะครับอ่านี่นะฮะ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะครับผมได้สามซองนะฮะ ก็ง่ายๆแค่นี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวทำลูกธนูน้ำให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ซองลูกธนูน้ำนะฮะ นี่ตัวคริสตัลนะครับ จัดไป ทำหนึ่งอันเพราะเรามี เจ็ดร้อยห้าสิบ เนาะนะฮะ นี่นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ซองธนูธาตุต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็สามารถพกมันไปเก็บเลเวลเลเวลนะฮะ ที่เป็นจำนวนซองสูงๆได้โดยน้ำหนักเราไม่เกินมากเกินไปนะฮะ ไม่เยอะมากเกินไปนะครับ อ่ะ โอเคก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจนะฮะ กดไลค์ กดแชร์กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ